ยัง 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 โอ้ โอ้ สูง ปลาเคิงน้อยมาแล้วพี่น้อง ได้ปลาเคิงน้อยแล้ว สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน มื้อนี้พูนคนมักหากินลงคลองอีกละ แต่ว่าลงแคมคลองไว้เนาะ มานั่งแคมคลองพี่น้อง มาจอบเบิ่งปลาหูหมาด ปลาหูหมาดสิเข้าอยู่บ่มื้อนี้เนาะ หรือว่าปลาอื่นๆก็เอาเนาะ หาอยู่หากินได้ซั่น สิมีโตอยู่บ่ อ่ะ ว่าหลายใจห่าง มื้อนี้เฮาเอาเบ็ดมาที่จริงกะเอามาสี่คันเนาะ แต่ว่าสอง ลอกสองตัวมันอันนั้น สายมันสั้นโพด ก็เลยใส่สามคันไปก่อน นี่ ใส่สามคันเบิ่งก่อน เบิ่งสัญญาณก่อนว่ามันโอเคบ่ แต่กะสิลงอยู่ แต่สิลงนำหลังคันที่สี่นี่เนาะ เพราะว่าสายขาดแล้วมันสั้นโพด สั้นโพดมันแกงอยู่ใกล้นี่นะ แต่สิใส่เบ็ดหมากน้อยแกงเอาปลาขาวปลาหยังในใกล้ๆนี่จะได้อยู่ พวกปลาปากปลาอันนี้เนาะ แต่ก็สิใส่อยู่จักหน่อยก่อน ฟังๆเบิ่งก่อน คันบ่เป็นตาแน่ก็สิย้ายลงไปลุ่ม เดี๋ยวจั่งค่อยใส่ฮอดสี่คันเนาะ ตามเบิ่งนี่ คันนี้ลงปุ๊บเลย สัญญาณมาเลย แต่ยังบ่ทันได้เบิ่งว่ามันติดอยู่บ่หรือใด มิดเลยแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพูนคนมักหากินเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจพูนคนมักหากินแหน่พี่น้อง แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง ท้องเหลืองเลย ปาก ดูเหมือนจะมีปลากันนะ หรือว่ามีหยังมานำ แต้มที่สอง เปลี่ยนกันเลยกันตัวนั้น อ่ะพร้อมกันสองตัวมัน เก็บมันก่อน นี่แต่ปลาน้อยตอดแมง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  ปลากดอีหละพี่น้องใหญ่เลยเมื่อกี้นี่น้อยหนึง <laughs> โอ้ยตัวใหญ่มันไปอยู่ไสเบิดตัวใหญ่ เอาแหกมานเบิ่งจะบาดเมื่อกี้นี่ปล่อยไปแล้ว ตัวหนึ่ง เอาแหกมานตัวนี้ ใหญ่น้อย ติดดูจัง โอ้ โอ้ย เอ้า หลุดไป ยัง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  โอ้ยังยังยัง โอ้ โอ้สูง โอ้ โอ้ ปลายัง โอ้โอ้ โอ้ปลายังปลาโอ้โอ้ ปลาหมกบานวะ ปลาหมกบานวะ ไปเลยโอ้ มัน ขี้กระเดือนมันพี่น้อง มาแล้วมัน นี่ มัน คือสิแม่น ปลาหมกบานนั่นแหละ มาแล้วใส่ใหญ่เติบนะ เก็บปลาก่อนบาดนี้ ปลาเครื่องหน่อยมาแล้วพี่น้อง ได้ปลาเครื่องหน่อยแล้ว สิมลงข้าวเดียวกิน ยังอยู่ไปจัง ติดเลยไปจัก อันนี้ก็ เอาอีก โอ้อยู่เสียกัน ไว้ปลาเกาะหน่อย ไล่มอง เดี๋ยวจะไล่มองแต่ว่าจะไล่ตะขีดคานั่นแหละออกไป นี่นั่น เพราะว่าขั้นเขามาในมันมีแนวเกาะ จะบ่ไล่เขามา เขาแกงไปถือว่าเขาก็เสี่ยงต่อการเกาะ เดี๋ยวผักกุ่มไปนะ ไปคั้นส้ม ช่วงนี้ผักกุ่มกำลังปงเนาะ นี่คือผักกุ่ม แต่ว่าตัวนี้มันก็บ่งามปานใดเนาะ ตัวนั้นเขียวงาม แต่ว่าก็ได้อยู่ตัวนี้เนาะ ได้เนาะ เก็บผักกุ่มไปหาคั้นส้ม ยอดมัน แต่ว่าผักกุ่มหั้นต้มแซ่บแท้ก็ผักกุ่มต้มหั้นขาวๆ ตัวนั้นเนาะ คักตัวนั้น นี่ตัวนี้คักนะ เก็บไปคั้นส้มกินพี่น้อง ส้มผักกุ่มกินกับปิ้งปลา โอ้ย คัก นี่พี่น้อง กุ่มได้มาหลายเติบ เก็บมาแล้วนะ ผักกุ่มนี่ก็บางคนก็เนาะ เฮ็ดส้ม บางคนก็เฮ็ดส้มกินเนาะ ไปคั้นส้มกินคือส้มผักกาดเนาะ แต่ว่าบางท้องถิ่นเขาก็นิยมเอาไปเฮ็ดน้ำผัก ไปต้มเคี่ยวเฮ็ดน้ำผักเนาะ ก็แซ่บคือกันเนาะ คักไปอีกแบบหนึ่ง เฮ็ดน้ำผักมา มาเฮ็ดตำแจ่ว แต่ข้อยนี่มักไปคั้นส้มกินเลยเนาะ คั้นส้มมัน เมื่อมันเป็นแล้วก็กินคือส้มผักกาดนี่เนาะ แซ่บไปอีกแบบ เฮ็ดน้ำผักบ่เป็น เฮ็ดน้ำผักเป็นนี่สิแบ่งเฮ็ดน้ำผักกินอยู่ ไผฮู้จักสูตรเฮ็ดน้ำผัก คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ นี่สิเฮ็ดคั้นส้มอีกเบิ่ง ก็บ่เคยคั้นจักเทื่อ เคยคั้นแต่ผักกาดเนาะ แต่สิลองคั้นเป็นเบิ่ง เฮ็ดขั้นตอนแบบเดียวกันเลยเนาะ เฮามาเบิ่งแต้มกันว่าเฮาสิได้เท่าใด นี่คือปลาเฮาที่เฮาได้ ก็บ่หลายเนาะ แต่ว่าก็พอได้ป่นได้แจ่ว เฮาก็ได้อยู่ปลาออกบ้าน ปลาเคิ่งน้อย แล้วก็ปลาขาว ปลากดน้อย ปลาเพาะน้อย ก็ พอได้กินพี่น้องเอ้ย ก็ได้บ่หลายปานใด นะ พอได้ป่นได้แจ่ว นี่พี่น้องเฮาก็ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่หลาย เครื่องน้อยพอได้แจ่ว แจ่วหรือว่าได้ปิ้งเนาะ ก็ ส่ำนี้ก็โอเคละ เอาส่ำพออยู่พอกิน เนาะ อันนี้ก็สิกลับก่อน มันไปหา ตากอันนั้นนะ ใบ ผักกุ่มเนาะ สิคั้นส้มมื้อแลงนี่ เจ้าก็คลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว สิได้กลับก่อนบัดนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 2 โมงครึ่งแล้ว มาตั้งแต่ 10 โมง 2 โมงครึ่งแล้วตอนนี้ ที่จริงคันอยู่ต่อฮอดค่ำก็มันสิเข้าอีกอยู่นะ ตอนนี้มันก็ไหวแล้ว ก็เลยอย่าแล้ว เฮาก็ได้พอได้กินนี่เนาะ